สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำห่อหมกกันนะคะ ห่อหมกทะเลเริ่มต้นด้วยการลวกผักก่อนนะคะ ลวกกะหล่ำพักไว้ เสร็จแล้วมาตอกไข่ ตอกไข่สองใบเตรียมเครื่องห่อหมกกัน ต่อด้วยพริกแกงแดงค่ะ ยาวเลยนะ ตีค่ะให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กะทิค่ะ เนื้อปลากรายค่ะ ใส่ผสมเนื้อปลาไปหน่อยนึงให้เนื้อมันเหนียวนะคะ เอาละคนให้เข้ากันดี แล้วก็ปรุงรสค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ คนเครื่องผสมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อสัตว์เลยค่ะ ของเราก็เป็นทะเลแล้วก็มีกุ้ง มีหอย มีปลาหมึกเนาะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาหมึกมันจะยุ่ยนะ พอดีเราได้หมึกไข่มาจุกๆเลย ใส่ผักเลยค่ะ ผักเราก็จะมีโหระพา พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดซอยค่ะ ได้เวลานึ่งแล้วค่ะ รองภาชนะด้วยกะหล่ำนะคะ แล้วก็ใส่ห่อหมกลงไปเลย จุกๆแบบนี้เลย เตรียมนึ่งเลยจ้า ปิดฝาค่ะ โอเค ผ่านไปประมาณ 15 นาทีนะคะ เราก็เปิดมาคนเนาะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำกะทิค่ะโรยหน้าลงไป นึ่งต่อไปอีก 15 นาทีค่ะ เสร็จแล้ว ได้ทานแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย คลิปแรกของเขาเอง ครั้งแรกด้วย น่ากินเปล่า